ถ้าคุณไม่กดไลค์คลิปนี้ ผมจะเปลี่ยนให้นูบกลายเป็นผู้หญิง
ฮ่าฮ่าเพอเจอร์ใครจะกลายเป็นผู้หญิงอายฉันจะซี่ไหมล่ะคะบ้าเปล่าเฮ้ยโอ้ยฉันแกผู้หญิงได้ไงเนี่ย
<laughs> นี่แหละ คนที่กดไลค์กดซะ ถ้ากดแล้วจะกลายเป็นคนเดิม
กดนะครับว่านะครับว่านะว่าละ
เฮ้ย อากาศบริสุทธิ์อ้าเฮ้ย ใครเป็นไร เฮ้ยเอ้ย ไอ้นุ๊บเป็นไรนุ๊บอ้า เป็นไรฮะเฮ้ยแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะบอกทีนี้ฮะใครทำเมนูเพื่อนของฉันนะใครอย่าให้รู้นะอย่าให้รู้นะว่าใครทำนะ ไอ้นุ๊บกันเลยขึ้นนุ๊บไม่นุ๊บ เป็นไรนุ๊บมา
ดูข้าวฉันสิเพื่อน
ข้าวข้าวทำไมอ่ะ
ก็ก็ก็ข้าวฉันนะข้าวฉันหายหมดเลยเพื่อน
เออมันก็ปกติใช่เหรอนายก็มีใช่เหรออ้าวเอานึกว่ามี
อ๋อแต่ว่าฉันปลูกเมื่อวานนะมันเต็มไร่เลยเพื่อนมันไม่มีเลยอ่ะ
อ๋อก็ขุดอย่างนี้ก็ได้มันจะยากอะไรอ่ะ
มันไม่ตอบเลยฉันไม่ค่อยมีดวงช่วงนี้เพื่อน
อืม มีด้วยแล้วเดี๋ยวน้ำตาจะไหลโอ้ย
แต่น่าอะไรนะเพื่อน
What เฮ้ย นั่นอะไรวะเนี่ยโอ้อย่างกับมันในสูงๆอะเอ้ยอย่างกับไร่เพื่อนนะเฮ้ยมันคือฟาร์มเหรอฟาร์มสูงเหรอ
ฟาร์มสูงหรือว่าความสูง
ฟาร์มอ่ะฟาร์มที่มันสูงฟูดอ่ะอ๋อนึกว่าความสูงปะโถเอ้ยตบหน้าเลยไอ้นุ๊บเอ้ย แล้วนายคิดว่าจะมีอะไรขนาดนั้นน่ะ
โอ้ยมันต้องมีอย่างแน่นอนนะเพื่อนนะอย่างเช่นเราจะมีฟิตไม่ได้ทองคำอย่างเงี้ย
หึฟิล์มในทองคำแบบว่าไงก็กับแบบเผื่อจะมีไงอืม เอาล่ะงั้นต้องสำรวจดีกว่านะว่าจะมีอะไรหรือเปล่า
เออเพื่อนถ้ามีของก็ฝากนะเพื่อนนะขอหน่อยที่ได้ของ
โอเคโอเคได้ได้ได้มีฟาร์มข้าวหาอย่างงี้ต้นตอน่าจะอยู่ตรงนั้นแน่นอนแต่ what เอ้ยมีรูปแบบด้วยเหรอเฮ้ยทุกไรไม่มีข้าวเลย
มันต้องเป็นฝีมือของไอ้ฟาร์มแน่ๆเลยจัดการมาเลยเพื่อน
โอ้จัดการเลยอ่าได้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 ไหมไหมเดี๋ยวเจ้านี้มันเป็นไงฮะฟาร์มสูงสูง ฟาร์มสูงเหรอฮะหรือความสูงโอ้มีอะไรแปลกด้วยอืมแล้วมีอะไรแน่เลย เอาล่ะเราจะเข้าไงเฮ้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> อะไรเนี่ย เออ เฮ้ยนี่เอาเฮ้ย มันแบบไม่เนียนเนี่ยไม่เนียนไม่เนียนอืมเข้ามาแล้วว้าว นี่เหลือข้างบนนั้นอืมสูงสักห้าสิบบอกได้เนี่ยโคตรจะสูงเอาล่ะมาขึ้นดีกว่านะปีน เอาล่ะอันนี้เรามีอะไรมีโล่แล้วมี ดาบกระจอกกระจอกอันนึงใช่วะน่าใช่เอาล่ะข้าพร้อมแล้วจะทำการปีนนี่ปีนความสูงมันต้องมีแน่เลยฮึบเฮ้ยเฮ้ยมนุษย์ข้าวเฮ้ย เฮ้ยมนุษย์มนุษย์ข้าวมนุษย์ข้าวเหรอมนุษย์ข้าวเหรอเคี้ยวยังเฟี้ยวเหรอเป็นข้าวเฟี้ยวเป็นข้าวเฟี้ยวเหรอ อ่ะต้องรีบขึ้นไปบนไม่มีอะไรอยู่โอเคเคลียร์กระจอกเลยเฮ้ยดอกเมล็ดข้าวว้าวนี่แหละจะบอกแล้วว่าช่วงนี้มันขโมยข้าวไปไอ้มนุษย์ข้าวเอ้ยมนุษย์โอ้ยโอ้ยโอ้ยมนุษย์ข้าวเอ้ยมนุษย์ไอ้พวกมนุษย์ข้าวเอ้ยเดี๋ยวอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาเว้ยอย่าเข้ามานะโว้ยเว้ยโอ้เป็นไงฟันเร็วไหมล่ะสุดยอดเลยโอ้มนุษย์ข้าวไปแล้วโอ้ยิงข้าวเยอะยิงได้ข้าวคืนไอ้นี่มันขโมยข้าวแน่เลย บางอาจมาขโมยข้าวโอ้ย บางอาจนะแกบางอาจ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 อืมบางอาจบางอาจมาขโมยข้าวของตู้เอ้ยเฮ้ยอืม มามามาอืมมามามา เฮ้ยชิบโอ้โอ้โอ้ยมืดเลย มืดอะ มืดมืดเลยโอ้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 สีเสียดอืมโอ้ยเจ้าเจ้าเฮ้ยเจ้าเฮ้ยเจ้าเจ้า สี่คนก็ไม่กลัวแต่กลัวไม่เยอะนี่มีโล่ ผมมีโล่ มาดิ มาดิผมมีโล่ผมมีโล่ผมมีโล่โอ้แต่มืดเลยมืดจริง มืดจริงๆมันคืออะไร โอ้ยโอ้ยมันมีโอ้เอาละเพื่อเพื่อข้าวไอ้นูบเราต้องเออเราต้องจัดการมันเออ โอ้ยอย่าเฮ้ยไอ้โอ้ยไอ้ลุมไอ้ลุมไอ้ลุมหมูไอ้ลุมหนู ไอ้ลุมหนูโอ้โหโอเคว่าแต่ จะหมดมาเนี่ยเอ้ยโหมีเนี่ยโอ้โหเอาที่สามตัวโอเค เฮ้ยข้างบนคือแสงสว่างมันต้องมีอะไรเนี่ยอีอย่ามาขวาแล้วเว้ย ความฝันของไอ้นูบคือการปลูกข้าวเอ้ยเก็บให้หมดตัวนี้ โอ้โหมีเหรอมีเหรอมีเหรอเอ้ยจะเฮ้ยจะเอ้ยจะเอ้ยจะดีแน่เป็นไง โอ้ปากกลัวง่ายว่ะขึ้นละจ้านี้ ชึบอึ๊บ ฮึบโอ้ไอ้โอ้ยโอ้ยไงก็แปลกแล้วโอเคคือจะ ฮึบไอ้ รีบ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 มันลื่นมันลื่นมันลื่น มันมืดมันมืดโอเคมันมืดมืด ภาษาเหนือมืดมันลื่นโอเคไปแล้วโอ้โหลื่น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 โอ้ยมันเข้าเฉย เฮ้ยมันก็มันก็ยากเหมือนกันเนี่ยไอ้ มันต้องกดกระโดดไปไปวะจึ๊บเออจึ๊บเออจึ๊บตึ๊บตึ๊บ เฮ้ยจึ๊บโอเคอึ๊บฮึบ ฮึบแล้วก็อึ๊บโอเคมาแล้วฟึบโอ้ โคตรจะสูง โอ้นั่นเหรอ เฮ้ยวันนั้นมีอะไรมีแตงโมกับฟักทองเอาล่ะเดี๋ยวเวลาขยายเศรษฐกิจแล้วอุ้ยเอาล่ะกระโดดโดดขี่รถเอ๊บเอ๊บ เอ๊บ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 โดดโดดโดดอ่าโดดโดดโดด เอ๊บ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 อ่ะเอาขึ้นมาแล้วโอ้นี่ไงฟาร์มข้าวโอ้แต่ว่าเราต้องเก็บไม่เลยเอาล่ะไอ้นูบเรากันนะนูบ
อ่าเสียงอะไรวะ
เออเสร็จแล้วโอ้เอาล่ะเก็บข้าวเก็บข้าวอุ้ย เดี๋ยวนะถ้ามันอยู่ที่สูงนี่แสดงว่าถ้าเราปลูกมันแล้วก็ what โอ้โห ปะโถเอ้ยโอ้โห ถ้ามันโตเร็วขนาดนี้นะ <laughs> ถ้ามันจะโตเร็วขนาดนะโอ้แสดงว่า นี่คือพลังของมันนี่ใช่ไหมเนี่ยโอ้ยิ่งสูงยิ่งโตไวเหรอมันใช่เหรอ ตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วมันน่าใช่นะแต่ว่าโอ้ โตเร็วกันเนี่ยโอ้ โอเคอืม แจมโอเคแล้วลงไงอ่ะมีโอเคสุดเอาล่ะน้ำโมลิโพกระทิงแดงไปแล้วจ้าอู้หูไปแล้วโอ้ยรอดรอดรอดโอ้ยรอดเว้ยรอดเว้ยเป็นไงเรียบร้อยพิชิตแล้วฟาร์มสูงนะ ไม่ใช่ความสูงเอาล่ะทีนี้แหละมันขบวนพอยได้ของเราเฮ้ยนุบอ่ะโอ้น้ำมันข้าวเออนั่นแหละนี่ดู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 พลังของนี่โอ้โหโตอย่างไวก็ใช้ปุ๋ยตากระต่ายเปิดตากระต่ายเข้าบ้านละนี่ปุ๊บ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 ไปเลยรับไปรับไปนี่เนี่ยรับไปรับไปอืมตุ๊บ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 โอ้โหหมดพอดีเอาล่ะ
เดี๋ยวได้แตงโมอ่ะฮะ
แตงโมเอาแตงโมทำอะไรอ่ะ
ก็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 มันอยากได้แตงโมป่ะนะเอาแตงโมอ่ะ
โอ้ยโอเคต้องต้องไปเลยใช่ไหมอ้าวโอเคป่ะ let's go ชุดกลัวไงฮะอีมีข้าวเยอะความเลยอย่างงี้ถ้าได้แตงโมอีกก็โหแตงโมหวานๆช่ำๆแต่ว่าอ้าวประตูขึ้นไปแล้วจ้าอู้เอาล่ะเราจะไปที่นี่ได้เลยโอ้มันสุกปกติด้วยไม่เป็นไรเรามีนี่โอ้เฮ้ยมันต้นฟักทองกับมันต้นแตงโมโอ้หน้าตาน่ากลัวเลยโอ้
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ยโอ้ยโอ้ยทางดาบไม้ทางดาบไม้นี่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 เป็นแค่แตงโมแท้โอ้โหเกือบตายเป็นแค่แตงโมฟักทองเนี่ยเป็นแค่แตงโมฟักทองเนี่ยนี่ชิกลัวชิกลัวโอเคไว้ผมกลัวพี่ผมกลัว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 พี่ผมกลัวแต่ผมไม่กลัวหรอกเป็นไงดาบไม้สุดเท่มา let's go โอ้ยโอ้ยโอ้ยเยอะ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 อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาผมมีผมมีโล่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 เอ้ยอย่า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 เข้ามาอย่าอย่าอย่าเข้ามาอย่าเอาดึงดึงกันไอ้ตัวดึงกันดึงโอ้ยโอ้โหโอ้โอ้ยผมผมมีแค่ผมมีแค่ดาบไม้กับโล่หนึ่งแค่ไหนผมเลยโผล่ร้องโผล่ร้องเออจะโอ้โอ้โหโอ้ยจะตายโอ้ยโอ้ยใช่เออผมนี่เมื่อไรจะตายเนี่ยโอ้ยโอ้ยดาบไม้กระจอกเอ้ยเออโอเคอยู่ถ้าอยู่โอ้โอ้เยอะเยอะเยอะเรียกว่ามีดาบไม้เฮ้ยเฮ้ยเมนตอบมาเล็ดเลยแสดงว่านี่เป็นเมนตอบในแตงโมกับฟักทองเลยโถ่เอ้ยอ่ะคนมีอะไรอีกเนี่ยอ้าวโล่งอืมอะไรเนี่ยแตงโมมีเมล็ดกี่เมล็ดมากกว่าหนึ่งเมล็ดกับใครจะไปนับทุกคนครับทุกคนจะได้ตอบเลยครับซ้ายกับขวาระหว่างใครจะไปนับกับมากกว่าหนึ่งใครอยากรู้ครับผมพิมพ์คอมเมนต์เลยผมซ้ายหรือขวาครับผมผมขอเลือกขวากันมากกว่าหนึ่งไอ้ไอ้ไม่แล้ววะโอ้ยโอ้ยโอ้โอ้คนที่ตอบข้อหนึ่งคือคนที่ตอบถูกนะครับผมผมตอบผิดโอ้ยอะไรเนี่ยเอ้ยไม่ใช่แล้วโอเคโอเคครับตอบก็คือใครจะไปนับโอเคไปแล้วโอ้โห what โอ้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 โอเคหนึ่งตัวได้อยู่โอเคที่ก่อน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 เฮ้ยจะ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 เฮ้ยโอ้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  เอ้าเอ้าโอ้มาดิมาดิแตงโมเหรอแตงโมที่เฟี้ยวเหรอที่เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวเหรอเฟี้ยวเหรอเฟี้ยวเหรออืมเฟี้ยวเหรอเฟี้ยวมากอ่ะเฟี้ยวมากเหรออืมเอ้ยเฮ้ยแตงโมเอ้ยเฮ้ยมีเหรอโอ้โหเอ้ย มาด้วยไม่ไม่มาด้วยไม่ไม่โอ้โหเป็นแค่ฟักทองกับแตงโมแท้ พวกแกถูกกินดิพวกแกไปแผอ่าพายฟักทองกับแตงโมแตงโมเชื่อมเนี่ยแตงโมหั่นกันน้ำแตงโมปั่นอร่อย รู้สึกหิวข้าวเลยน้ำแตงโมปั่นนี่เนี่ย แตงโมนี่ฟักทองพายฟักทองพายมึงต่อโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่โทษโทษโทษ ครับโอเคขึ้นมาแล้วฟืบ ว้าว ปุ่มงั้นเหรอโอเคไปเลย let's go ปุ๊บโอ้ ขึ้นมาแล้วโอ้โหโอ้ โอเคตอนนี้เราขึ้นมาแล้วแต่ว่าจะลงไงอะ <laughs> โอ้ถ้าลงเลยคือโอกาสเหนื่อยล้านนะ <laughs> โอเคอะไรเราเก็บฟักทองก่อนอ่าฟักทองโอ้ฟักทองจ้าโอ้ what โอ้ย โอ้โคตรไวอยู่นะถ้าเราเอาแค่ส่วนหนึ่งแล้วก็เอามาเล่นแล้วก็โอ้นี่มันการปั๊มได้ชัดเลยอย่างกับ cobblestone generator แต่ว่าเราใช้แตงโม generator นะ <laughs> ไอ้มาดิเว้ยมาดิ โอเคถ้าเราเป็นเมล็ดแล้วก็ว้าวได้ฟาร์มตรงนี้เนี่ยถ้าฟักทองอีกก็ประมาณสักสี่ห้าหัวโอ้นี่มันเป็นที่สุดเลยนี่ว่าเฮ้ย แต่กลับมาเมื่อไหร่ก็ได้เนี่ยเอ้ยแจ่มเลย ถ้าเรามาสักเอาสักแปดดีกว่าแล้วค่อยปลูกให้หนูไงเออนั่นแหละสิ่งที่ดีที่สุดในการทำฟาร์มของเรา มาฮึบโอเคตอนนี้คือสิ่งต่อไปคือเราจะต้องลงไงดี เอ่อลงโอเคมาทุกคน มารอดด้วยกันยาย อุ้ยรอดด้วยโอ้โหกดไลค์เลยโอ้ยผมรอดโอ้ยรอดได้ไหมเนี่ยโอ้ย ลุ้นคนลุ้นเลยคนลุ้นเลย <laughs> ลุ้นจริงๆรอดได้ไหมเนี่ยเอ้ยแต่นั้นนักรอดมาให้ฟาร์มไอ้หนุ่มได้ เรามันเก่งจริงเลยเก่งจริงเลย
อ่าแตงโมแตงโมแตงโมลูกใหญ่แตงโมแตงโม
บ้าอะไรถูก <laughs> ลองเลยดูอ้าวจะเพาะโอ้โห ว้าวที่กับอืมดูโตไวกับใช้ปุ๋ย <laughs> มันไม่ใช่ปุ๋ยนี่คือพลังของความสูงฟาร์มเหรอ
โอ้โหเพื่อนโอ้ ความสูงมันดีนะห้าอะไรสูงรอบหน้าให้ท่านจะได้มากๆเพื่อนนะทำไมอ่ะก็ได้ของไง
เออ เออรอบหน้าใครอยากให้ทำสูงอีกก็คอมเมนต์ได้นะฮะ
อ๋อหาฟาร์มแล้วบ๊ายบาย